ฟีดแบ็กยังไงให้ลูกทีมรักและได้ยอดขายเพิ่มค่ะ บางคนนะคะมานั่งเครียดว่า เพราะตัวเองเนี่ยอยากให้ลูกทีมเก่ง เพราะตัวเองเนี่ยมีความปรารถนาดีต่อลูกทีม อยากให้เขาเนี่ยปรับปรุงตัวเรานะอยากให้เขาสำเร็จ แต่เขากลับไม่พอใจเขากลับโกรธ แล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเข้าไปใหญ่ค่ะ พี่หญิงอยากจะอธิบายแบบนี้ การให้ feedback เนี่ยไม่ใช่ว่าใครๆก็ทำได้ เพราะถ้าเราให้ไม่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่เขาเนี่ยไม่ยอมทำตามนะ บางทีเนี่ยเขาอาจจะโกรธแล้วเลิกทำธุรกิจกับคุณไปเลยก็ได้ เพราะบางทีเนี่ยคุณพูดไปไม่กี่คำทำให้ลูกทีมคุณนะคะหูดับไปเลยก็มี แล้วก็ไม่รับฟังสิ่งที่คุณต้องการบอกเขาอีกก็เป็นไปได้ วันนี้นะคะพี่หญิงมาแนะนำประสบการณ์ค่ะ ในการที่เป็น marketing แล้วก็เป็นสมาชิกของบริษัทขายตรงมารวมๆแล้วเนี่ย 22 ปี ในวิธีการที่จะ feedback ลูกทีมมาฝากพวกเราทุกคนค่ะ ข้อ 1 คือ เวลาที่เราจะ feedback ใครให้เริ่มต้นหาจุดดีของเขาก่อน ต่อให้ทีมงานของเราค่ะ จะไม่ได้เก่งอะไรเลย แต่พี่หญิงเชื่อว่า เขาต้องมีข้อดีในตัวของเขา แต่ธรรมชาติของคนนะคะมักจะมองข้ามสิ่งดีๆ แล้วก็ไปโฟกัสจุดแย่ๆ หรือสิ่งที่เขาอะทำไม่ดี การพูดกับทีมนะคะต้องเริ่มต้นเปิดใจด้วยเรื่องที่เขาอะทำได้ดีก่อน เพราะถ้าเปิดด้วยคำตำหนิหรือเรื่องที่เขาทำผิด เขาอาจจะไม่ได้ฟังเรานะคะ และข้อที่2นะคะ เราเนี่ยไป feedback ไปที่ความคิดของเขา การที่เราจะคุยกับเขาเรื่องที่เราอยากให้ปรับปรุงอะค่ะ พี่หญิงแนะนำว่าเราต้องระมัดระวัง เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเราอะโจมตีไปที่ตัวตนของเขา เช่น เธอไม่ได้เรื่อง เธอมันไม่เอาไหน ให้เราเปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นไปพูดถึงวิธีคิดหรือพฤติกรรมที่เขาทำให้เฉพาะเจาะจง ไม่ใช่ที่ตัวตนทั้งหมดของเขา เช่นเราอาจจะพูดกับเขาว่าไอเดียเนี้ยมันยังไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ตอนนี้นะ เธอลองไปคิดมาใหม่อีกครั้งได้ไหม แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง ถ้าเราพูดแบบนี้ค่ะ เท่ากับว่าเราอ่ะไม่ได้ไปตำหนิที่ตัวตนเขาทั้งหมด แต่เราแค่อยากจะ feedback ว่าไอเดียเนี้ยมันน่าจะดีกว่านี้ แล้วให้โอกาสเขาไปคิดมาใหม่แบบนี้ค่ะ ลูกทีมของเราก็จะยอมรับฟังเราเพิ่มมากขึ้น ข้อที่ 3 ค่ะ ใช้คำถามที่มีพลัง เพื่อช่วยให้เขาค่ะ ได้ใช้ศักยภาพของเขาเนี่ยในการไปปรับปรุงพัฒนาสิ่งที่ทำเราอาจจะใช้คำถามไปกระตุกเขาว่า ยอดขายเดือนนี้เนี่ยดีมากเลยนะ ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าอยากจะให้มันเพิ่มขึ้นกว่านี้ เธอคิดว่าเธอจะต้องปรับตรงไหนอะไรยังไงบ้าง นี่คือคำถามที่ลูกทีมของเราต้องการ โดยเฉพาะคนที่เขาเก่งที่เขาอยากพัฒนาการทำงานของเขาให้ดีขึ้น การที่แม่ทีมมอบคำถามที่ทรงพลังให้แก่เขานะคะ ในช่วงเวลาที่เหมาะสม ก็จะเป็นหัวเชื้ออย่างดีในการที่จะทำให้ลูกทีมของเราค่ะ รักการพัฒนาแล้วก็กล้าที่จะอัพยอด ข้อที่ 4 ค่ะ ในการ feedback ที่ดีคือเราเองต้องพร้อมรับฟัง สิ่งที่แม่ทีมควรทำนั่นก็คือการให้เวลาในการฟังสิ่งต่างๆ ที่ลูกทีมเนี่ยต้องการพูด ต้องการอธิบาย ต้องการระบายอะไรจากให้เราฟัง ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามที่เราพูดไปหรือการถามคำถามบางอย่างกลับมานะคะ คุณสามารถที่จะทำให้ลูกทีมของคุณเนี่ยพูดเพิ่มมากขึ้น ด้วยคำถามง่ายๆ เช่น วันนี้เนี่ยมีอะไรจะคุยกับพี่ไหม หรือเธอคิดยังไงกับสิ่งที่พี่ feedback เธอไป จากนั้นนะคะเราก็ใส่ใจกับการรับฟังเขาอย่างเต็มที่ ไม่ต้องไปพูดแทรก ไม่ต้องไปพูดขัด ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกทีมเนี่ยพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแน่นอนเลยค่ะ ลองเอาเทคนิค 4 ข้อนี้ไป feedback ลูกทีมของคุณดูนะคะ แล้วได้ผลลัพธ์ยังไง เอามาคอมเมนต์กันไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ